อยู่เชียงรายนะ
วันนี้ เป็นวันที่ท่าน
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะใครก็อยากมาอยู่
พลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรี
นะอยากจะมา
มาตรวจเยี่ยมโครงการที่ท่าน
ตั้งรกรากพื้นฐานอยู่ณที่นี้
ได้มอบเงินให้
พออยู่แล้วเนี่ยนะ
เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำ
ประชาชนก็ดีนะ friendly ต่างๆความเป็นพี่เป็นน้องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เพื่อเป็นแหล่ง ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ สร้างอาหารธรรมชาติสร้างโปรตีนราคาถูกให้กับ
โดยเฉพาะความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวบ้านเนี่ย
ชาวบ้าน ใน
มันเป็นญาติธรรมกันอยู่แล้วนะไม่ว่าใครจะมาจากที่หนึ่งที่ใดให้ความเป็นกันเอง
ตำบลดอนศิลา นะครับหมู่ที่ 14 เพื่อที่เป็นการ สร้างผลผลิตในด้านการประมง
ให้ความเป็น
นะครับ
มิตรไมตรีที่ดีเยี่ยมนะครับ
ในวันนี้กรมประมงนะครับ
อย่างข้างนอกเนี่ยนะ
โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด
ไปคุยกันได้เลยนะครับ
เชียงราย
เพื่อนๆของเราที่มาจากทางภาคใต้
ได้นำพันธุ์ปลา มาปล่อย
ที่มาขายต้นยางก็ดีปีนี้ก็อุดหนุนเขาตลอดนะก็ปรากฏว่าเขาชื่นชมนะ
จำนวน 10,000 ตัวประกอบด้วยปลานิลดำ ปลานิลแดง และปลาสร้อยขาวเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำ
บ้านเรานะแล้วก็
และเป็นการสร้าง
พร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมกิจการต่างๆตลอดจนถึง
อาหาร หรือโปรตีนราคาถูกให้กับ
พืชผักผลไม้ที่จะพอที่จะให้คำแนะนำได้เห็น
ประชาชนในพื้นที่ครับ
ครับวันนี้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเวียงชัยนะครับได้
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกฝ่ายนะฮะ
มาให้การต้อนรับคณะของท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับซึ่ง ท่านได้พิจารณานะครับให้ งบประมาณสนับสนุนโครงการนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับขอบคุณพี่น้องทุกพื้นที่ด้วยนะครับ ที่
เป็นโครงการขุดลอกนะครับจำนวน2ตัว
มาร่วม แสดงพลังอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับเพื่อ
นะครับเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีน้ำสำหรับใช้ในการเกษตรนะครับแล้วก็สำหรับการอุปโภคบริโภค
ต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรี นะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ
ซึ่งโครงการทั้งสองโครงการนะครับก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงชัยนะครับปัจจุบันก็ได้ดำเนินการ
ขอบคุณไปยังทุกภาคส่วนพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่ชาวสวน
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ท่าน
ลำไยสวนส้ม <laughs> ทั้งเวียงชัย
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีได้มามอบโครงการให้กับ
แม่สวยป่าแดด เยอะแยะ ผ่านเดินมากันมากมายนะครับ
พี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับในนามของ
แต่ความจริงแล้วผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครับการนำผู้ใหญ่บ้านทุกพื้นที่
อำเภอเวียงชัยก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่สนับสนุน
ทุกตำบลและทุกหมู่บ้านมาหมดนะครับวันนี้มาร่วมกิจกรรม
การต้อนรับนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีนะครับในวันนี้ด้วยความเรียบร้อยดีนะครับขอบคุณมากครับ
ในครั้งนี้แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ ของพวกเรา
ครับผมก็ขอเชิญนะร่ำรวยนะครับผม